รู้ไว้จะได้ไม่เสียสิทธิ์พรบคุ้มครองอะไรบ้างในเรื่องของการรักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุในเบื้องต้นพรบนอกจากตายแล้วเบิกค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างพรบเป็นประกันภัยภาคบังคับที่เจ้าของรถทุกคันจะต้องซื้อติดรถเอาไว้เพื่อความคุ้มครองในเวลาที่เกิดเหตุในกรณีเสียชีวิตก็จะได้รับ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อรายหากได้รับบาดเจ็บก็จะมีในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สามหมื่น บาทจ่ายตามจริงวันนี้เรามาดูว่าวงเงิน สามหมื่น บาทนี้สามารถเบิกอะไรกับพรบได้บ้างซึ่งใช้คำว่าค่าใช้จ่ายอันจำเป็นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล หนึ่ง เรื่องของค่ายาค่าอาหารทางเส้นเลือดค่าออกซิเจน สอง ค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ในการบำบัดรักษารวมทั้งค่าซ่อมแซม สาม ค่าบริการทางแพทย์ค่าตรวจค่าวิเคราะห์โรคทั้งนี้ไม่รวมถึงค่าจ้างพยาบาลพิเศษและค่าบริการอื่นๆเว้นแต่แพทย์เป็นผู้สั่ง สี่ ค่าห้องและค่าอาหารตลอดเวลาที่เข้ารับการรักษาพยาบาล ห้า ค่าพาหนะนำผู้ประสบภัยไปโรงพยาบาลหรือไปสถานพยาบาลแล้วทั้งห้ารายการนี้ก็จะรวมอยู่ในหมวดของค่าใช้จ่ายอันจำเป็นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลในกรณีที่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ซึ่งพรบจะให้ความคุ้มครองตามห้ารายการนี้ที่เข้าในหมวดในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในเบื้องต้น